สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน สวัสดีหยังก็สวัสดีวันตรุษจีนนำเด้อค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีน Chinese New Year 新年快乐 ยายเจิมมาใน พามาอวยพร สุขสันต์วันตรุษจีนแล้วก็พาทุกคนมากินต้มจืดค่ะ ต้มจืด หมูสับ กับขนมปังพระเอกเฮ็ดนั่นแหละค่ะเฮ็ดมื้อวานเนี่ยค่ะ สไตล์ยายเจิมคือเก่าล่ะก่อนสิกินก็อ้างก่อน แซ่บๆค่ะ ต้มจืด ใส่ผักกาดใส่วุ้นเส้น อร่อยค่ะทุกคนกับขนมปัง วันนี้บ่มีแก้วน้ำว่างหรอกค่ะ จะกินกับขนมปังก็ซดน้ำ เอาว่างหมดนี้ดอก นี่ค่ะขนมปัง พระเอกเฮ็ด อร่อยค่ะ หลังกล่องยายกินยายเจิมกินยายเจิมก็ใส่อันพริกป่นหน่อยนึงแล้วก็บีบบักนาวใส่ค่ะ อันมานั่งกินโชว์ก็เลยบ่ใส่ เดี๋ยวยายเจิมก็สิเผ็ดขี้มูกไหลอีกอะนะ แต่ไปนั่งสืบขี้มูกหลังกล้องเอานะ กินกันได้ค่ะค่อยสิบ่เอา เดี๋ยวขนมปังติดคอ วุ้นเส้น ใส่พริกไทย ก็สืบจมูกเลยใช่ไหมคะทุกคนเห็นไหมล่ะ แค่ใส่พริกไทยนะเนี่ย แค่ใส่พริกไทยยายเจิ้มก็ยังเผ็ดนะคะ สืบจมูกเลยค่ะทุกคน เอาค่ะ สืบขี้มูกแล้วค่ะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อันในยายเจิมทั้งกินทั้งสืบขี้มูกพริกไทยซื่อดอกค่ะแต่เผ็ด เอากินแล้วก็ มาคุยกับทุกคนจักหน่อย อากาศข้างนอกก็ เย็นค่ะ ติดลบ3องศา พันว่าสิอุณหภูมิสิอุ่นขึ้นบ่อุ่นค่ะติดลบ3องศาข้างนอกแข็งคือเก่า มื้อนี้ค่ะ เอาล่ะพระเอกเราก็เฮ็ดขนมปังแต่เมื่อคืนนี้ ยายเจิมก็ได้มากินกับอันต้มจืดนี่ล่ะค่ะ คลิปยายเจิมก็จะรวมลงไปเบิดเลยเด้อค่ะอันใดเฮ็ดขนมปังอันใดต้มจืดอันใดยายเจิมนั่งกินข้าวเว้ามื้อนี้ก็ใส่ชุดงามแต่ว่าตี มื้อนี้ใส่ชุดงามกันอยากใส่ชุดงามนะคะก็ว่ามาไอ้ หยังก็ Happy อันใน Chinese New Year แหม สุขสันต์วันตรุษจีนนั่นล่ะค่ะ ภาษาจีนก็新年快乐恭喜发财 อั่งเปา拿来 พุ่นเด้ยายเจิมก็เว้าภาษาจีนได้อยู่ค่ะยายเจิมเคยไปอยู่ไต้หวัน เคยไปอยู่ไต้หวัน6 ปีค่ะยายเจิมเว้าภาษาจีนได้ค่ะ สนุกค่ะ ตอนตรุษจีนนี่ แจกอันไหนอั่งเปาน่ะ ได้เงินเดือน16,000ตีเป็นเงินไทยน่ะ16,000ก็ได้อั่งเปา16,000ค่ะ แล้วก็ได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวก็4 มื้อเด้ค่ะ ทุกคนขึ้นรถทัวร์ไปเที่ยว เพิ่นก็บริษัทจองโรงแรมให้โอ้ย สนุกค่ะทุกคนกินอาหารแบบว่ามีแต่ภัตตาคารทั้งนั้นเลยค่ะม่วนค่ะเฮายายเจิมมีแนวมาเว้าให้ฟัง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันตรุษจีนก็เลยนึกถึงตอนน่ะ สมัยไปเฮ็ดงานนั่นไต้หวัน ว่าได้ไปเที่ยวได้กินอาหารในภัตตาคารโอ้ยม่วนค่ะทุกคน ตั้งแต่สมัยพู้นล่ะค่ะ อายุยังน้อยๆอยู่พู้นล่ะโอ้ยก็บ่น้อยเดะล่ะ <laughs> บ่น้อยดอกค่ะ ตอนนั้นยายเจิมไปยายเจิมก็25 ปีอะค่ะ อยู่6 ปีไต้หวัน เอาวันนี้ได้มาเว้า วันนี้วันตรุษจีนก็เลยได้มาพูดประวัติตัวเองให้ทุกคนฟังนิดๆหน่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยายเจิ้มชนบทสวีเดน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเด้อค่ะทุกคน มาเฮ็ดกับข้าวซอยยายเจิมมื้อนี้สิต้มไอ้จืดค่ะทำต้มจืดหมูค่ะทำต้มจืดหมูสับกับผักกาดขาววุ้นเส้น แล้วก็นี่หมูยายเจิมก็ผสมใส่อันพริกไทยดำกับกระเทียมแล้วค่ะ กับเกลือหน่อยนึง อันนี้ก็ใส่คนอร์ลงไปแล้วกับไอ้ต้นขึ้นฉ่ายน้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันได้ค่ะยายเจิมจะเฮ็ดให้เบิ่งง่ายๆสูตรยายเจิมเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะค่ะแซ่บคือเก่าน้ำก็เดือดแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะหมูลงไปเลยค่ะยายเจิมมันเฮ็ดหม้อใหญ่จั่งซี้เด้ค่ะ เพราะว่าอันหม้อน้อยอันบ่มีอันแหมซื้อเตาอันนี้ใหม่ก็เลยหม้อเก่าใช้บ่ได้ค่ะแล้วเดือดสุกแล้วค่อยมาใส่ผักกาดกับวุ้นเส้นมันเดือดจักหน่อยก่อน หมูก็สุกแล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นกับผักกาดเพาะลงไปพร้อมกันเลย เพราะว่าวุ้นเส้นในก็เปื่อยเร็วนั่นแหม สุกไวนะคะ เจิม มือโกยๆลงไปโลดค่ะ สูตรง่ายๆยายเจิม ทำง่ายๆไปเลย นี่นะคะ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ต้มจืดก็สุกแล้วค่ะ นะคะต้มจืดวุ้นเส้น น่ากินบ่ค่ะ ซดน้ำร้อนๆนำกัน พระเอก ทำขนมปังอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเบิ่งดูสองก้อน ตึงขืนใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เอาใส่ โอเคตีฟาน โอ้เราเอาน้ำใส่น้ำคุณน่ะ ยายเจิ้มก็นั่ง เฝ้าเตาขนมปังพระเอกทำค่ะทุกคน 250 องศา 45 นาที ถ่ายเบิ่งไกลๆลูก ตึงเบ้อเร่อเลย เพิ่นก็เอาน้ำใส่ข้างใต้นั่นล่ะ เฮ็ดขนมปังอันนี้ต้องเอาน้ำใส่ข้างใต้ ทำเสร็จแล้วก็จะกินกับซุป ปลาแซลมอนค่ะ นี่ค่ะซุปปลาแซลมอน ขนมปังฮ้อนๆกินกับซุปปลาแซลมอนมื้อนี้กินอาหารฝรั่งค่ะทุกคน ตอนกินก็คือสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกเด้อค่ะ พระเอกเราจะกินผู้เดียวหั่นล่ะ ยายเจิมก็จะกินขนมปังอัน ให้ทุกคนเบิ่งมื้ออื่นพุ่นล่ะ มื้อนี้พระเอกเรากินไปก่อน บ่สะดวกถ่ายก็บ่ต้องถ่าย เนาะค่ะทุกคน สะดวกใครสะดวกมันเนาะ ไม่ว่ากัน สิทธิของใครของมัน อยากถ่ายก็ถ่ายบ่อยากถ่ายก็แล้วไปเอายายเจิมก็เว้าไป เอาถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่งพร้อมในบ้าน <laughs> ยายเจิม นั่งเฝ้าขนมปังเหมือนเด็กนะคะทุกคน เหลืองแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ว่า เอาออกมาเถอะสเตฟาน ปาดเบิ่งเป็นตาแซ่บเนาะ ขนมปังก้อนบักอย่างใหญ่เลย โอ้ยน่ากินไหมคะทุกคน ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่คะ มาค่ะมากินนำกัน